สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ดีคักครับ วันนี้ช่อง YouTube ดีคักจะพาพี่น้อง มาเข้าสวนพุทราพารวยครับ จะพาพี่น้องไปเบิ่งบักทันครับ สวนพุทราพารวยคือสวนบักทันครับ ไปเบิ่งนำกันครับ สวนบักทันกางมุ้งครับ แต่ว่าตอนนี้มันแดดส่องครับ อาจจะได้ภาพบ่สวยงามเท่าใดครับ ไปเบิ่งนำกันครับ สวนกางมุ้งแบบ 100% ครับ กางคลุมเบิดสวนเลยครับ มุ้งแบบปิดครับ ปิดข้างบนพร้อม บ่แม่นล้อมแต่ทางขอบนะครับ จะพาเข้าไปเบิ่งข้างในครับ ครับ คือไฟเฮา รอแมลงครับ ไปเบิ่งบักทันนำกันครับ ผมเก็บหมากอยู่ครับ ครับ กำลังเก็บ
ฝากพี่น้อง
ฝากพี่น้องครับ
ร้อยเอ็ด สารคาม
มันบ่ทันหลายครับ แต่ว่ามันก็เริ่มเป็น ทยอยเป็นอยู่ครับ ครับ นี่กำลังเริ่มเป็น กำลังเก็บได้ครับ
ความสวยงาม
พอดีงามๆครับ มากินนำกันเด้อครับ พี่น้อง ถ้าสนใจอยากกินก็มาได้ครับ ที่สวนพุทราพารวย บ้านดอนชีครับ ตำบลดงบัง อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญครับ สวนหลายครับ พื้นที่อยู่ 4 ไร่พุ้นครับ กางมุ้งเบิดทั้งสวนครับ ครับ นี่ครับ คือรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกครับ กำลังเริ่มทยอยสุกออกให้พี่น้องได้ลิ้มรสกันแล้วครับ คือสวนแบบกางมุ้งแบบนี้ครับ ข้างบน กางมุ้งแบบปิดครับ ปลอดภัยด้านสารพิษครับ เพราะว่าเราบ่ได้ฉีดยาครับ หญ้าเราก็ตัดเอาครับ ตัดเอา ครับ กำลังเริ่มทยอยออกหมากมาเรื่อยๆ ครับ น้อยๆ กำลังเป็นหลายอยู่ครับ ต้นมันก็กำลังงามๆ ครับ จั่งว่าพาพี่น้องมาเบิ่ง ถ้าสนใจอยากมาชมสวนก็มาได้เลยครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ